การบูชาตถาคตอย่างสูงสุด อานนท์ เธอจงจัดตั้งเตียงน้อยระหว่างต้นสาละคู่ มีศีรษะทางทิศเหนือ เราลำบากกายนักจักนอน ประทับสีหไสยาแล้วมีอัศจรรย์ ดอกสาละผลิผิดฤดูกาลโปรยลงบนพระสรีระ ดอกมัณฑารพ จุนไม้จันทน์ ดนตรีล้วนแต่ของทิพย์ ได้ตกลงและบรรเลงขึ้นเพื่อบูชาพระตถาคตเจ้า อานนท์ การบูชาเหล่านี้หาชื่อว่า ตถาคตเป็นผู้ที่ได้รับสักการะ เคารพ นับถือบูชาแล้วไม่ อานนท์ ภิกขุ ภิกขุณี อุบาสก อุบาสิกาใด ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง ปฏิบัติตามธรรมอยู่ ผู้นั้นชื่อว่าย่อมสักการะ เคารพ นับถือ บูชาตถาคต ด้วยการบูชาอันสูงสุด อานนท์ เพราะฉะนั้นเธอพึงกำหนดใจว่า เราจักประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง ปฏิบัติตามธรรมอยู่ ดังนี้